แม่จำหนูไม่ได้หรอกตอนนั้น
โอ้ย FC เยอะแยะ
เออ
ไปจำได้เนาะ
เนี่ยตอนนั้นตาถานั่งไลฟ์สดหนูก็เข้าไปกดหัวใจไปไปพิมพ์อะไรตาถาก็อ่านไม่ออก
เอาก็เขาอ่านหนังสือบ่ได้เนาะ
เออมีแต่พิมพ์มีแต่ขอบคุณ
รถใครนะ
มี
คุณต่อว่าไงเข้าบ้านพี่แดงไหม
อ่ะ
โอ้นี่ไปสะ
นั่นน่ะเฝ้าเฝ้าช่องให้แม่ตอนตาถาไลฟ์อ่ะ
เป็นไงสบายดีบ่
ต้นต้นครับสบายดีครับ
เมื่อคืนใส่กางเกงไม่ยิ่งอะเจ้า
ต้องใส่ค่ะนี่ไง
ใส่ใส่ใส่หมดเลยครับ
ถุงฉี่ต้องใส่
อืม
ไม่รู้ตัวไง
เช่าเช่าเช่าอยู่อัน
อ๋อ
อัน
พี่แดงอ่ะ
พี่แดง
แรกบ่วันนั้นบ่
พี่แดง
อ๋อถัดไปอีกครับถัดไปอีกข้างในเข้าไปอีกครับ
เดี๋ยวจะไปหาพี่แดงอยู่
เพราะว่า เพราะว่าต้นต้นมีคนจองก็เลยต้องเช่าถัดไป
อืม ไปหาพี่แดงอยู่จะไป คาราโอเกะอยู่หันน่ะ
อืม
อ๋อ
เจ้าจะเข้าแล้วบ่
เอาเอาเอาอีกเอารูปแม่ลองด้วย
บ่
เอารูปแม่ลอง
เจ้าจะเข้าแล้วบ่
อ๋อยังครับยัง พรุ่งนี้อ่ะ โอเค
คนสวยไปทำปกนะไปทำปกนะคะ
โอเค จ้าไปโลด
จจร
ยัง
สวัสดีครับอันนี้
<laughs>
ไลฟ์อันนี้ผมจับวิดีโอ
อ๋อค่อยมาช่วงค่ำเพราะกลางวันค่อยบอออกแดดเพราะย่านฮ้อนย่านเป็นลม
เขาจะกลับแล้วเหรอกลับไปไหนเข้าบ้าน
ป้าจำลองครับสหายลุงพลนะครับผมนี่ครับป้าจำลองตัวจริงครับขาแดนเลยครับขาเต้นเลยครับนี่ครับนี่ครับป้าจำลองของเรานะครับ
เพราะว่าเป็นลมได้แดด พี่แดงไม่ออกมาบ่
ขับรถเห็นผมเห็นขับรถออกไปไหนไม่รู้ครับตอนนั้น
โอ้มันไปชื่ออะไรหรือเปล่าอ่ะ
นั่นแหละครับผมเห็นขับรถ
นึกถึงเท่านี้ตำบักหุ่งโอ้โห กินปลาร้าสุดยอด
มืดค่ำๆครับ
อ้าว อะไรวะ
หินกระเด็นแล้วก็ นี่ไง
จอด ก็พรุ่งนี้บ่ ไปนู่นเนาะไร่ภูเหลือง
ใช่ใช่ครับไป
เอาแล้วนั้นทำไมมาซาลีสตอรี่อ่ะ
อ๋อไม่ได้มาไม่ได้มา
อู้ได้จะเข้ามาในเมมเนาะ
พอดีผมมาก็แล้วยายอุ้มไง
พี่ลาวันมายังอยู่นู่นเหรอพี่ลาวันอยู่บ้าน
นี่ครับ
ปูชาน
ไอ้ยามเย็นบ้านบ้านกกอกนะครับยามเย็น
ปูชานเดินเดินลงไปบ้านเขาแล้วเนาะ
ยามเย็นบ้านกกอกของเรานะครับพี่พี่
เพราะว่ายายนอนนอนทั้งวันวันนี้ยายถ้ายายตื่นตื่นดึกก็เมื่อคืนนี้ตีสี่ขึ้นมาไลฟ์สด
ยามมืดค่ำบ้านกกอก
มันก็เลย ต้องนอนค่ะเราอายุแก่แล้วไม่ได้
ให้แอนนอยอยู่นี่ไปส่ง
จะ จะหักโหมมากไปก็ไม่ดีนะคะ
ตรงไหนอ่ะ แอนนอยอยู่ตรงนี้กับแม่
จะเข้าบ้านก่อนเหรอ
จะไปหาพี่ลาวันอยู่ใช่ไหม
ไปหาพี่
น้องไงอยู่นะ
ตอนนี้ชนย่าอุ้มเอ้ยชนยายป้าจำลอง
เขาก็จะมานี่อยู่ ฮะ
เดี๋ยวไปไว้ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่นี่
เออเขาจะอยู่คุยกับยาย
เดี๋ยวเขาจะเขาจะมีอาหาร
หนูกลัวรถจะเอาไปกิน
ไม่เราก็ดูเขาดิ
ลุงพลนะครับของเรานะครับผมนี่ครับ ป้าจำลอง
นู่นไงเขาทำกิจการอะไรอ่ะ
ขออนุญาตเด้อป้าหนูขออนุญาตถ่ายเด้อ
หนูโอ้ยนาย ตั้งแต่วันนั้นแล้วเป็นยังไงสบายดี
สบายดีครับ
คนดูเยอะไหม
ที่มาครั้งนั้นนะเนาะ
อืม
ต้องมาต้องมาครั้งที่ว่าไปศาลนั่นนะ ก็ก็คนเข้า พี พี เอฟ ซี ก็เข้ามาครับหกเจ็ดร้อยได้
อืม
ก็ยังดีครับ ก็ใจหนูก็อยากขายผลิตภัณฑ์ด้วยถ้าคนหมื่นถึงหมื่น sub น่ะมันก็จะมีคนเยอะๆใช่ไหมช่วยช่วยขายผลิตภัณฑ์แอดก็จะได้พอรายได้ค่าค่าคอมได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ จ้ะอืม
นั่นแหละ
ก็ขายไปเรื่อยๆขายทุกยี่ห้อเลย
ครับทุกอย่างเลย
อืมขายทุกอย่างที่เขาโฆษณาน่ะ ยายก็เอาใจช่วยเด้อ
ครับผม ครับก็ฝาก FC
ยายรู้นะ
ยาย
ฝากเลยอันนี้ฝากช่องยายเลย
ฝากฝาก ฝาก FC ฝาก FC ของยายจำลองเด้อป้าจำลองนะเนาะครับเนาะยายจำลอง
คือเขาเอิ้นยาย
อ๋อยายจำลองนะผม
อืม
เข้ามาเยี่ยมชมครับกดกดติดตามกด subscribe ครับเนาะช่องแอดช่องเนาะ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ช่องแมนน็อต Channel ด้วยนะครับพี่พี FC ครับ
อ่า
FC ลุงป้าน่ารักทุกๆคนนะครับผมเมตตาทุกคนนะครับผม
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยฝาก FC ยายด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ Channel ใช่ไหม
ใช่ครับเนาะ Channel แล้วก็แม่น็อต
เนาะ Channel
Channel นะครับ แฟนเขาเพิ่งทำนี่ยังไม่ถึงห้าสิบเลยนะ
จ้ะ โอ้ลุง ปู่ชาญผัดไปเปิดเพลงเฉย
<laughs> ก็หนูก็จะเอาให้ได้
จ้า น้องไปถ่ายเขานู่นก็ได้เนาะ
ครับครับไม่เป็นไรครับนั่นไม่เป็นไรครับ
หันไปทางนู่นก็ได้
หนูก็หันไป
หันไปเลยเขาไม่ว่าหรอก ยามมื้อแลงค่ำๆเนาะ เดี๋ยวไปดูเอ่อ ไปดูเอ่อตะวัน สาดส่องแสง แม่โสระพีค่ะ นี่ค่ะ ตะวันสวยงาม เดี๋ยวยายจะพาไปดู ตะวันค่ำลงเด็ดอัสดงที่ฝั่งน้องหาน อันนี้นะ ค่ำค่ำแรงลง เด็ดอัสดงที่หลังบ้านลุงเด้ เรือน้อยลอยไปตามคลอง แต่มันบ่มีน้ำเด้อ นี่ค่ะ แต่ว่ายายอยากให้ FC ดูนี่ ตะวันลับฟ้าค่ะ มันก็สีมืดๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ให้ดูบรรยากาศ สีมืดๆค่ำๆนี่แหละดี ขอให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองปกป้องชาวบ้านกกอกด้วยนะคะรวมทั้งครอบครัวลุงพลและยายโจโลด้วยค่ะ ขอให้แม่โสระพี จงปัดเป่าความทุกข์ความสุขความโลกความโศกความภัย ไปให้ไกลๆนะคะพี่น้องอืม ต่อไปนี้บ้านกกอกจะได้มาคึกคืนอีกครั้งเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ลำชุดใหญ่แล้วค่ะ โอ้คุณยาย เจ้าชิมาให้โชคให้ลาบข่อยเตี้ย ให้ข่อยถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ข่อยบ่เคยคิด ไล่แรงกับผู้ใดดอกขอให้ยายถูกแน่ปังๆแน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอฝาก FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยอืม ให้เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูยายจำลองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายเดี๋ยวดูคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกราบเพื่อนก่อนเพื่อนให้กราบมาบ่กราบเพื่อนเลย อืมเพื่อนสิให้เนาะอ่า แข้งขาก็บดี อืมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแม่โสระพีแม่โสระดาจงคุ้มครองปกป้องคุณยายจำลองคนนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ลุกก็ยากค่ะคุณแม่ จ้า ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวดูคลิปค่ะ รีบต่อคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you มาริกุดจุดกระดิ่งค่ะ